สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันนาน ขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แต่ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรเช่นกันค่ะมาค่ะเช้านี้นะคะเรารู้สึกว่ามีบางสื่ออยากจะให้เราพูดแต่ว่าเขาไม่ออกนามเขาก็เลยให้เราบอกว่าไพ่จะนำส่งให้คุณไปเจออะไรในเร็ววันนี้ไพ่จะนำส่งหนุนดวงให้คุณได้พบอะไรในเร็ววันนี้นั่นเองค่ะมาค่ะขออนุญาต มาค่ะไพ่จะนำส่งนะคะให้คุณได้พบสิ่งใดในเร็ววันนี้นะคะหลังตรุษจีนนะคะไพ่จะนำส่งให้คุณได้พบ นะคะคุณจะได้นะคะเป็นอิสระได้พบกับความสุขนั่นเองนะคะไพ่จะหนุนส่งให้คุณได้พบกับความสุขนะคะความสุขนะคะความสุขครั้งใหม่ครั้งใหญ่ในชีวิตนี่คือเก้าถ้วยคลังสมบัติของคุณคุณจะได้เจอคลังสมบัติของคุณที่แท้จริงการงานนะคะและการงานบางคนจะได้เดินทางนะคะได้เดินทางหนักขึ้นได้ทำงานหนักขึ้นบางคนเอางานมาทำที่บ้านนั่นเองนะคะทุกคนไพ่จะนำส่งให้คุณ นะคะมีบางสิ่งบางอย่างเขาต้องการช่วยเหลือคุณและจะอยากแบ่งเบาภาระสิ่งที่คุณเจอเขาก็เลยให้ไพ่มานำทางสิ่งที่เขาจะชี้แนวทางให้กับคุณนั่นเองนะคะคุณโชคดีที่คุณได้เจอคลิปนี้นะคะเพราะนั่นคือสิ่งที่เขาจะมาเกื้อหนุนคุณนั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะตอนนี้เขาอยากจะเอ่ยนามหรือว่าอยากจะตอนนี้เขามองคุณอย่างไรคะสถานการณ์ตอนนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจงจำไว้เถอะว่างานหนักไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะคะบางคนงานหนักมากนะคะไม่ใช่ประเด็นสำคัญแล้วโอกาสใหม่ๆคุณกำลังจะเข้ามาบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศหรืออยู่ในแดนไกลแล้วก็ได้นั่นเองและนี่คือ King ไม่ใช่ King ดิทุกคน The Emperor นั่นเองนะคะนี่มหาราชาเลยนะคะบางคนจะได้เจอนะคะคู่รักแกรนไกลบางคนจะได้ทำงานกับคนต่างชาตินั่นเองนะคะหรือคุณตัวคุณเองที่เป็นผู้ชาย จะนะคะ โอกาสของคุณโอกาสทองของคุณมาแล้ว นั่นเองนี่คือคลังสมบัติของคุณนะคะ สิ่งต่างๆที่ไพ่จะนำพามาให้คุณก็คือความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยที่จะบังเกิดกับคุณนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือ The Emperor นั่นเองค่ะ มหาจักรพรรดินั่นเองตัวตนของคุณในเร็ววันนี้นะคะ หลังตรุษจีนนะคะ โอกาสใหม่ๆ The Hermit นะคะ โอกาสใหม่ๆ และที่สำคัญ สิ่งที่คุณได้มานะคะ บัลลังก์ต่างทองนี่คือ The Emperor ราชามหาราชา สิ่งที่สำคัญสิ่งที่คุณไปขอพร อาจจะเป็นดวงจิตดวงใหญ่ที่คุณไปขอพรแล้วคุณนั่งสมาธิ การที่คุณได้นั่งสมาธิมันสื่อให้ถึงท่านแล้วท่านก็ทรงโปรดลงมาช่วยคุณนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่นะคะ สื่อบางสื่อมาบอกเรานั่นเองนะคะว่านะคะ คลิปนี้ ต้องการจะให้คุณรับรู้ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้หลังตรุษจีนนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ การที่คุณได้อยู่คนเดียวได้ทำสมาธิ มันจะทำให้คุณได้นะคะ มีสติคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างออก นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ บางคนถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงในขณะนี้ ยิ่งคุณนั่งสมาธิ คุณจะได้รับนะคะ ได้รับสิ่งดีๆ โดยไม่คาดฝันนั่นเองนะคะ ยิ่งคุณนั่งสมาธินะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณจะได้รับอะไรเร็วมาก เพราะคุณมีสัมผัสพิเศษอยู่ในตัวนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ โอกาสสิ่งดีงามกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ คุณจะมีความสวยความออร่าเข้ามา ทางด้านจิตใจสภาวะอารมณ์ของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ สื่อบางสื่อคุณมีญาณสัมผัสพิเศษนะคะ ถ้าเป็นคุณหญิงเฉยเลย ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วไงต่อคะ ห้าไม้เท้า เมื่อคุณนะคะ รู้สึกว่านะคะ คุณมีสัมผัสพิเศษว่า เอ้ย การงานของคุณมันจะเจอปัญหานะ ให้คุณเลี่ยงนะคะ เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ คุณอาจจะมีปัญหา คุณอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง หรือปัญหาเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับที่ทำงาน ให้คิดว่ามันคือไม้จิ้มฟัน เท่านั้นเอง สิ่งที่คุณเจอ คุณไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ แต่สิ่งใหม่ๆมันกำลังจะมา ให้นึกถึงแต่สิ่งสวยๆ สิ่งงามๆ เท่านั้นนะคะ แล้วสิ่งใหม่ๆจะเข้ามาโดยเร็ว แต่ถ้าคุณมัวแต่อมอ่อมแต่ยม สิ่งใหม่ๆจะไม่เข้ามาหาคุณเลย นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะได้เจอผู้ชายนะคะที่นะคะมั่งคั่งร่ำรวยมาช่วยแก้ไขสถานการณ์ปัญหาเรื่องอะไรคะเรื่องการงานของคุณเขาอาจจะเป็นหัวหน้าคุณก็ได้หรือเป็นผู้ที่มีอำนาจสมมุติว่าคุณเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการผู้หญิงเป็นเจ้าของกิจการนะคะคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะตัดสินในปัญหาเรื่องการงานของคุณนั่นเองนะคะเป็นผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องการงานคุณจะเป็นคนตัดสินปัญหาได้ด้วยตัวเองแล้วคุณจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนี่คือคิงถือดาบนั่นเองนะคะแล้วคิดจะทำอะไรคุณก็ลงมือทำทันทีนั่นเองสิ่งที่จะมาหนุนดวงคุณณตอนนี้คืออะไรคะสิ่งที่เขาจะมาพามาหนุนดวงคุณหนุนดวงชะตาคุณคืออะไรคะนะคะคนที่ไม่ออกสื่อออกนามนะคะเขาจะมาหนุนดวงคุณเพื่อให้คุณได้พบสิ่งใดคะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะหนุนดวงให้ชีวิตคุณเจิดจรัสนี่คืออะไรคะคิงถือไม้เท้านั่นเองนะคะนี่คือคุณชนะราชสีห์ราชสีห์ยังไม่กล้าเข้าใกล้คุณเลยค่ะคุณมีทั้งไอเดียจริงๆคุณมี vision คุณมีวิสัยทัศน์ที่ดีคุณเป็นคนที่มองการไกลเป็นคนที่รอบคอบอุปสรรคปัญหาต่างๆไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ ปัญหาก็แค่ไม้จิ้มฟันนะคะปัญหาที่ลูกน้องทะเลาะกันแล้วคุณมาแก้ปัญหาให้ลูกน้องทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายได้อย่างง่ายดายบางคนถ้าเป็นผู้ชายคุณจะได้รับตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะโอกาสใหม่ๆแสงแห่งวันใหม่นะคะหลังตรุษจีนนี้แหละค่ะชีวิตของคุณยิ่งคุณเป็นผู้ชายนะคะโอกาสทางด้านการงานการเงินธุรกิจต่างๆบางคนจะได้ออกมาเป็นฟรีแลนซ์นะคะเพราะอะไรเพราะว่าขึ้น The Emperor ตั้งแต่ใบแรกนั่นหมายความว่ามันถึงจุดอิ่มตัวถ้าคุณทำงานอยู่นะคะมันอาจจะถึงจุดอิ่มตัวของคุณแล้วก็ได้แล้วนี่คือจังหวะชีวิตโอกาสใหม่ๆที่คุณจะได้เป็นเจ้าของกิจการนั่นเองแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะโอกาสใหม่ๆของคุณกำลังแต่คุณ อย่าอ่อมอย่ายมแค่นั้นเองคุณเป็นคนที่นะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะเชื่อคนง่ายขอโทษนะคะที่พูดคำนี้เชื่อคนง่ายนั่นเองนะคะต่อค่ะ และก็เป็นคนใจดีด้วยนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วเรื่องการเงินยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณไม่อ่อมไม่ยมการเงินจะเข้ามาหาคุณรัวๆนะคะการเงินทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณไม่อ่อมไม่ยมนะคะการเงินเข้ามาคุณเป็นผู้หญิงที่มั่นนะคะแต่บางทีก็รู้สึกไขว้เขวกับจิตใจสภาวะจิตใจของตัวเองเหมือนกันแต่คุณจะชอบยิ่งคุณรู้สึกทำใจสบายคุณจะเงินเข้ารัวๆคุณเป็นคนมีความสามารถโดดเด่นเอกลักษณ์ของคุณคือคุณเก่ง จนหาตัวจับยากแต่จิตใจสภาวะจิตใจเขาเรียกว่าเป็นคนดูข้างนอกดูแข็งๆดูเก่งๆแต่ข้างในสภาวะจิตใจของคุณโคตรอ่อนแอเลยโคตรเหมือนแบบนางเอกอะนางเอกน้ำส้มสมัยก่อนนะคะกินแต่น้ำส้มอย่างนั้นแหละค่ะนั่นแหละค่ะตัวตนของคุณและนะคะยิ่งถ้าคุณนะคะทำงานประสบความสำเร็จอีกไม่นานนะคะชีวิตของคุณมีแต่ความเฟื่องฟูนั่นเองถ้าเป็นผู้หญิงนี่คือสิ่งที่เขาจะมาสื่อจะมาหนุนดวงให้คุณได้รับการเงินนั่นเองแต่คุณอย่าอ่อมอย่ายมเท่านั้นเองนั่นเองค่ะนะคะไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเขาจะมาหนุนดวงเรื่องการงานธุรกิจของคุณที่คุณวางระบบไว้นั่นเองค่ะ และแน่นอน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอกาสทุกสิ่งทุกอย่างบางคนกำลังนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณกำลังลังเลนะคะลังเลว่าจะตัดสินใจปัญหานะคะเรื่องการงานเนี่ยคุณกำลังมองหาธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งซึ่งแน่นอนมันเป็นไปได้อยู่แล้วถ้าเมื่อคุณตัดสินใจนี่คือธุรกิจโลกออนไลน์หรือธุรกิจงานที่2ก็ได้นั่นเองนะคะคุณไม่ได้พึ่งพาใครเลยคุณจะเก่งนะคะประสบการณ์จะทำให้คุณเก่งแล้วคุณไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาผู้ชายก็ได้ผู้หญิงบางคนนะคะเพราะว่าราชินีถือเหรียญเป็นคนมั่น เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะแต่ข้างในใจจะเป็นคนแบบ อ่อนไหวเซนซิทีฟนั่นเองเซนซิทีฟง่ายนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือนะคะโลกนะคะการงานของคุณจะโดดเด่นและงานจะเข้ามาแบบงานที่2งานที่3อย่างนี้เลยค่ะต่อค่ะแล้วไงต่อคะเขาจะมาหนุนดวงให้คุณได้รับสิ่งใดอีกทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วนะคะ ปัญหาเรื่องงานก็ไม่มีปัญหาครอบครัวก็จะมีแต่ความสุขบางคนปัญหาเรื่องงานก็ไม่เท่าไหร่แต่ปัญหาครอบครัวที่คุณกังวลอยู่ปัญหาเรื่องครอบครัวทุกวันนี้ต่อจากนี้เขาจะมาหนุนดวงให้ชีวิตครอบครัวคุณมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์นี่คือ9ถ้วยรวยนี่คือ10ถ้วยจักรวาล นะคะจักรวาลคนที่มาสื่อดวงจิตดวงวิญญาณที่มาหนุนดวงชะตาคุณตอนนี้เขามาสื่อว่าให้คุณเตรียมรับ อะไรคะเตรียมรับความสุขนั่นสิคะทั้งการงานการเงินหลั่งไหลเข้ามานะคะนี่คือครอบครัวที่อบอุ่นมีบ้านเป็น100 เอเคอร์อีกไม่นานหลังตรุษจีนค่ะเดือนกุมภาเตรียมไว้เลยค่ะยิ่งนะคะวันที่28กุมภาเป็นวันที่นะคะตามหลักโหราศาสตร์แล้ว ดาวทั้ง7จะมาหมุนตรงกันนะคะ ดาวทั้ง7จะหมุนตรงกันนะคะ วางเส้นเดียวกันเลยค่ะนั่นแหละค่ะยิ่งจะหนุนดวงคุณนะคะต่อค่ะแล้วอะไรนะคะนี่คือสิ่งความสุขถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วชีวิตคุณจะมีแต่นับจากนี้นะคะจะมีแต่ความเฟื่องฟูนะคะครอบครัวอบอุ่นนั่นเองนะคะแล้วยังไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเขาจะมาหนุนดวงให้คุณประสบความสำเร็จทั้งด้านการงานการเงินความรักครอบครัวค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือคิงถือนะคะคิงถือไม้เท้าการงาน Lucky in Love และก็ Lucky in Love แล้วก็ราชินีถือไม้เท้าคุณจะได้เข้าสังคมคุณจะเฉิดฉายในวงสังคมมากยิ่งขึ้นในวงสังคมของคุณและคุณจะมีนะคะได้ออกงานบ่อยๆนั่นเองนะคะในสังคมของคุณครอบครัวของคุณต่างก็ชื่นชมในตัวคุณนี่สิ่งที่เขาจะมาผลักดัน สื่อบางสื่อที่เป็นสื่อที่เขาอยากจะบอกคุณนะตอนนี้ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ให้คุณบันทึกไว้เลยเซฟไว้เลยค่ะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับเขามาสื่อให้คุณเห็นโดยตรงว่าเขาต้องการสื่อให้คุณได้รู้อีกไม่นานนะคะประสบความสำเร็จทั้งด้านการเงินนะคะผู้หญิงนะแล้วก็การงานคุณก็จะโดดเด่นบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจถึงเวลาของคุณแล้วนั่นเองนะคะและนี่ผู้ชายก็เหมือนกันค่ะคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะสิ่งที่เขาอยากจะมาบอกอีกจะมาหนุนดวงให้คุณได้รับอะไรอีกคะ นะคะเขาจะให้มอบโอกาสหนุนดวงชะตาของคุณให้ได้รับอะไรอีกค่ะเขาเป็นใครเหรอแม่หมอเขาเป็นใครไม่รู้ค่ะแต่เรารู้ว่าเขาเป็นคนที่อยากจะให้คุณได้รับความสุขนั่นเองค่ะ The Moon หลังจากนะคะไม่ต้องเป็นกังวลไม่ต้องถามว่าเขาเป็นใครให้รู้แค่ว่าเขามาช่วยคุณให้หลุดพ้นออกจาก ความทุกข์ความอ่อมความยมที่คุณเป็นอยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายก็ตามแต่นั่นเองค่ะนะคะ The Moon ก็คือวันอังคารนี้แหละค่ะนะคะ The Moon วันพระจันทร์ดับชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงใหม่นั่นเองนะคะต่อค่ะแล้วไงต่อค่ะ 10 ดาบ ขอบคุณค่ะขอบคุณทำไม10 ดาบแม่หมอถึงขอบคุณเพราะอะไรเพราะเราพูดไปก่อนเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงตามที่เราพูด10 ดาบก็คืออุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอมานะคะช้ำเลือดช้ำหนองแผลเวอะหวะทั้งตัวเสื้อผ้าขาดวิ่นที่คุณเจอมาเหมือนจะจมน้ำแต่ก็ไม่จมนั่นแหละค่ะมันถึงเวลาของคุณแล้วคุณกำลังจะเดินออกมาจากนะคะจุดวิบัติของคุณจุดสึนามิของคุณจุดที่ไม่มีอะไรจะเหลือแล้วแล้วคุณพูดว่าช่างแม่มันนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปพอถึงคำว่าช่างแม่มันช่างแม่มันนี่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณจะพูดนะคะมันถึงที่สุดถึงคนแล้วคุณถึงจะพูดคำว่าช่างแม่มันและโอกาสนั้นแหละค่ะมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างง่ายดายนั่นเองค่ะนี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะเดินออกมาจากจุดอ่อมจุดยมนั่นเองนะคะแน่นอนในไหนคะที่เราพูดไปวันอังคารวันเพ็ญนี่แหละค่ะวันเพ็ญแต่ว่าไม่เพ็ญนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นแรม15ค่ำนั่นเองค่ะนะคะต่อค่ะนะคะมันเป็นคืนเดือนดับนั่นเองนะคะชีวิตของคุณที่มันเคยอ่อมเคยยมทิ้งมันไปในวันอังคารนั่นแหละค่ะแต่อย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืมจุดธูป16 ดอกนะคะกลางแจ้งก่อนเที่ยงนะถ้าหลังเที่ยงนี่ไม่ดีไม่ใช่ไม่ดีนะแต่เป็นให้ผีนะคะทุกคนนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะฝันร้ายของคุณได้จบลงแล้วค่ะนับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนี่คืออะไรทุกคนทุกคนนี่คืออะไรคะนี่คือ The Empress แล้วนี่คือ The Emperor ถ้าคุณจะมีความสุขเหลือๆความสุขล้นสุขสุขทุกคน นี่คือถ้าคุณได้เจอคลิปนี้แสดงว่านะคะคนนะคะดวงจิตที่มาสื่อให้คุณเขาอยากผลักให้คุณได้รับโอกาสนี้แบบเต็มๆ 500% 1000% ล้านเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะนี่คือคุณบางคนจะได้มีเบบีนะคะบางคนจะได้แต่งงานคุณจะเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ต้องการนั่นเองนะคะถึงขนาดกับลงเอยแต่งงานครอบครัวของคุณจะมีความสุขความทุกข์ได้หมดมาลายหายไปนับตั้งแต่นะคะวันอังคารนะคะแต่วันเช้านี้ไม่ใช่วันอังคารนะคะทุกคน <laughs> นะคะมาค่ะนี่คือนะคะ DM นะคะ DM Page สุขเหลือๆสุขล้นความสุขอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณรอคอยมานานมันถึงเวลาแล้วจุดอวสานจบแล้วค่ะนี่คือ10ดาบนะคะคุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะนะคะแล้วไงต่อ มาค่ะ 9นะคะ 9ไม้เท้าไม่ต้องยึดติดค่ะนะคะ เขาบอกว่าคนที่มาสื่อเขาบอกว่าไม่ต้องยึดติดนะคะ 9ไม้เท้าแต่ให้ระวังระแวงเท่านั้นไม่ต้องยึดติดสมมุติว่าคุณอยู่ในตำแหน่งนี้คุณอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าแต่เหมือนมีคนรู้สึกว่าเจ้าของเขาอยากจะเลื่อนคุณให้หลุดออกจากตำแหน่งนี้คุณก็ไม่ต้องยึดติด เพราะว่าโอกาสของคุณบางทีคุณอาจจะได้เป็นเจ้าของกิจการก็ได้ถ้าคุณหลุดพ้นไม่ยึดติดในตำแหน่งนี้นะคะไม่ยึดติดในตำแหน่งหัวโขนของคุณนี้นั่นเองนะคะบางคนกำลังจะตัดสินใจลาออกจากงานก็ได้นะคะเพื่อมาทำธุรกิจของตัวเองนั่นเองหรือบางท่านนะคะเพราะว่าก้าวไม้เท้าให้ระวังนะคะก้าวไม้เท้าคืออะไรให้ระวังคนรอบข้างนะคะอย่าไว้ใจใครนั่นเองไพ่ออกมาเตือนเฉยๆนะคะ บางคนนะคะไพ่ออกมาเตือนว่าให้ระวังนะคะอย่าไว้ใจใคร เท่านั้นก็พอค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะอย่าไว้ใจใครแม้กระทั่งคนที่จะเข้ามานะคะเหมือนจะรักคุณนะคะก็ได้นะคะแล้วอย่ายึดติดกับอดีตที่ หรือไม่ก็อย่ายึดติดเรื่องอดีตความรักเก่าๆแล้วคุณจะได้เจอคนรัก สาธุเฉยเลยแม่หมอสาธุเฉยเลยทั้งที่ไม่ใช่ไพ่ตัวเองนะทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วคุณจะได้เจอคนที่ใช่ไม่ต้องยึดติดในความรักครั้งเก่ารักครั้งเก่ามันอาจจะไม่ดีปล่อยวางบ้างก็ได้แล้วก็จงเชื่อนะคะในสัญชาตญาณตัวเองแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่ใช่โอกาสมาถึงคุณแล้วนั่นเองนี่คือคู่รักนะคะคุณจะได้เจอคนที่ใช่คนที่เหมือนคุณและเป็นคู่สร้างคู่สมคู่บารมีนั่นเองคุณดูนะคะ The Emperor เมื่อถึงเวลาและ The Empress มาด้วยกันมาด้วยกันนานๆจะมาอยู่ด้วยกันและนี่คืออะไรคะนะคะราชาถือไม้และราชินีการงานก็จะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นั่นเองแต่ถ้าใครไม่ต้องการจะมีแฟนครอบครัวของคุณลูกหลานของคุณนั่นแหละค่ะก็จะได้แต่งงานแล้วมีเบบีมีหลานครอบครัวของคุณจะเป็นครอบครัวที่ทุกคนต่างก็อิจฉานั่นเองนะคะทุกคนค่ะนี่คือความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะคุณจะกลายเป็นเศรษฐีเลยค่ะนี่คือหลังตรุษจีนนะคะสิ่งที่เขามาบอกการงานที่หนักหน่วงก็จะมาลายหายไปเพราะมันเป็นอะไรคะเพราะมันเป็น10ดาบแล้วนั่นเองนะคะนี่คือคลังสมบัติของคุณชีวิตของคุณ ไพ่นี้แทบไพ่ร้ายได้จบลงแล้วนี่คือไพ่ร้ายก็คือ10ดาบ แผลเวอะหวะของคุณได้จบลงแล้วนั่นเองขออีกสักใบสิคะ ขออีกสักใบค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ในที่สุดนะคะ แต่เราก็หากันจนเจอ ยังไงคุณก็ได้เจอรักแท้ แสดงว่านะคะ ครอบครัวคุณที่เคยมีปัญหาเรื่องครอบครัวก็ได้นะคะ คุณจะนะคะ ครอบครัวคุณจะ The Lover ดูดิค่ะ ยังไงนะคะ หลังจากตรุษจีนไปคุณเตรียมรับความสุขความอิ่มเอมในชีวิต ปัญหาเรื่องการงานไม่มีปัญหาเลยค่ะ เพราะอะไรคะ คุณเป็นถึงนะคะ ราชาถือไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้า ดีไม่ดีคุณจะมีงานที่สองเข้ามาด้วยซ้ำ คุณจะเจอคนรักนะคะ ถ้าใครไม่เจอคนรักหรือเคยผิดหวังกับความรักมา คุณจะได้เจอรักแท้นะคะ รักแท้ที่คุณต้องการ และเป็นรักแท้ที่มาหนุนดวงซึ่งกันและกัน ความมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะไม่มองผู้ชายที่แบบจนกว่าคุณหรอกค่ะ เพราะคุณเป็นราชินีถือเหรียญ คุณจะมองแต่ผู้ชายรวยๆ ที่เหมาะสมกับคุณเท่านั้น ที่จะมาทำให้เชิดหน้าชูตาคุณ แต่ถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ครอบครัวคุณจะมีแต่คำว่ารวย รวย รวย ประสบความสำเร็จหลังตรุษจีนนี้นะคะทุกคนค่ะ และเช้านี้ขอให้ทุกคนนี่คือสื่อที่ยิ่งใหญ่ ถ้าเมื่อไหร่นะคะ คลิปนี้เด้งไปหาใคร แสดงว่าคุณคือเจ้าของคลิปนั้นนั่นเองนะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ